ค่ะดิฉันนะคะนางสาวสนดาเป็นสุขดีค่ะ มัตซีค่ะ คณะสังคมศาสตร์สาขานิติศาสตร์ค่ะ ค่ะและนี่นะคะเพื่อนๆนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะเพื่อนๆ นี้กันหมดเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นคณะคณะวิทยาศาสตร์นะคะ สาขาสาธารณสุขนะคะ ค่ะและนี่เป็นรุ่นพี่ๆของเรานะคะ คณะสาธารโอ้ยคณะวิทย์ค่ะ อันนี้คือพวกพี่ๆนะคะสวยๆกันทุกคนเลย
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ๆคะ
วันนี้เรามาทำเต็นท์ค่ะ พรุ่งนี้เราจะแข่งกีฬากันค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้เป็นวัน sport day ค่ะ ค่ะ มีอีกท่านหนึ่งค่ะ อันนี้คืออาจารย์อูนะคะ อาจารย์อูตำแหน่งอะไรคะ
เออเออเป็น หัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่ครับผม
อ๋อค่ะ อาจารย์มาทำอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เป็นนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะคนนี้แหละค่ะ อันนี้อาจารย์ ค่ะ อันนี้อยากให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ฮะ
แนะนำ อาจารย์
สวัสดีครับ ผมจาวิเชษใจบุญครับ วันนี้มาดูน้องๆเขา ทำกิจกรรมครับผมเตรียมงานวัน Sport Day วันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ไปไหนอีกคะอาจารย์ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆนะคะ จากสาธารณสุขค่ะอันนี้ก็มาช่วยกันค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะวิทย์คณะวิทย์
เอาอันนี้วิทย์คอมค่ะ เก่งคอม อันนี้ถ้าใครมีปัญหามาปรึกษาเขาได้ค่ะ ค่ะ
ยังแนะนำอาจารย์ไม่ถูกเลยเนี่ยแก้ให้หน่อยดิ
เอ่อ ขอเอาใหม่ก็สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อันนี้คืออาจารย์อู
แก้มาแก้ให้หน่อยมาแก้ให้หน่อย
แก <laughs> อาจารย์คืออะไรหนูงง
ตำแหน่งผิดอะตำแหน่งผิดอะตำแหน่งผิดอะ
อาจารย์เอาเลย
หนึ่งสองสามเทค
ครับผม สกุลศักดิ์อิล่าครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ครับผม
เทคสอง ครับ
เอ่ออีกตำแหน่งหนึ่งคือหัวหน้างานกิจการนักศึกษามหาลัย
ค่ะ ได้
มหาวิทยาลัยโยนกครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ ค่ะแล้วเราก็ จะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาดูการแข่งขันกันค่ะ
พบที่ชลบุรีไหม
ว่าพรุ่งนี้เราจะมีการแข่งขันอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ